สวัสดีค่ะ วันนี้หนูตามาเขียนการบ้านให้ดูนะคะ
โอเคค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ
R E E
ต้นไม้ภาษา อังกฤษว่าไงคะ
กากบาท
T R E E T ต้นไม้ โอเค ผ่านค่ะ
G
ข้อต่อไปค่ะ
Glow เอาอันนี้เหรอ
G I R L girl เด็กผู้หญิง
G I R L ที่ผู้หญิง
โอเค
Lion
Lion
L O O N
L I
L I O N
Lion สิงโต
Lion สิงโต Bird ladybird
ข้อนี้ก่อนค่ะ
Banana
ข้อไหนคะ ข้อ A
A
B A N A N A banana กล้วย
Lion Bird
bird นก B I R D bird นก อ้าว O W L อ้าวนกฮูก
ดูเฉลย
โอเค ถูกต้องค่ะ
เฉลย
อันนี้คือเป็นการจับผิดรูปภาพ รูปภาพที่แตกต่างจากรูปอื่นนะคะ
อันนั้นนี่ค่ะ คำบัตรจุดจุด อันนี้ค่ะ อันนี้ค่ะ
อันนั้นไม่ใช่ดาวไหน
อันนี้ค่ะ
โอเค
อันนี้ค่ะ อันนี้ค่ะ อันนี้ค่ะ
โอเคค่ะ รูปไหนต่างจากรูปอื่นคะ
อันนี้ค่ะ อัน นี้ค่ะ อันนี้ค่ะ
ไหนลองบอกด้วยสิคะว่ามันแตกต่างยังไง
อันนี้กลมค่ะ
ใบไม้กลม
อันนี้สูงค่ะ อัน
เสื้อยังไง เสื้อแตกต่างยังไงคะ
ยากขึ้นแล้วอ่ะ
ดูตรงคอปกได้ไหมคะ
เอ๊ะ
โอเค คอปกตรงนั้นมันโค้งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตรงกระเป๋า
เราอันนี้ นี่ค่ะ เพราะว่ามันไม่มีโค้งตรงนี้ค่ะ ไม่วงกลมมันเป็น
อ๋อโอเคค่ะ ไม่มีวงรีด้านข้าง
มันเหมือนลำโพงอ่ะ
ใช่ค่ะ อ่ะ มาดู
โอ้
รูปที่แตกต่างจากรูปอื่น
มัน ติด
โอเคกากบาท เลข 3
What is it? What is it? What is it? What this? What is it? What is it? Uh-oh.
เอาเลขไหนคะ
Power. What is it?
โอเคเก่งมาก
Dit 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 dit.
อ้าวนี่เป็นพยัญชนะ ตัวไหนแตกต่างจากรูปอื่น
ติดติด ติดติด ติดติด
อันนี้ยอผู้หญิงหมดใช่ไหมคะ
ติดติดใช่ค่ะ
ลองพูดด้วยนี่ซอโซ่เดี๋ยวตัวอื่นเป็นซอสาชอช้าง
นอ หนู
อันนี้เป็นตัวอะไรคะ
กลาคน
ตัวอะไรคะพูดด้วยสิลูก
นอหนูค่ะ
ตัวอื่นเป็นชอชิงตัวนี้ข้อนี้
คอคนค่ะ
คอควาย
คอควาย
หมดมีคอคนอยู่ตัวเดียว ข้อนี้เป็นรูปอะไรคะตัวอะไรคะ
ใบไม้มีปลาปลาอยู่ตัวเดียว
ใบไม้ปอปลาอยู่ตัวเดียวก็คือแตกต่างจากรูปอื่น เป็นรูปผลไม้ค่ะ
อัน
กล้วยมีกี่ลูกคะ
นี่ค่ะ
อันนั้นมี3ลูกแตกต่างจากรูปอื่นโอเคไหมคะ มีรองเท้ามีสีดำน้อยนิดเดียว
ติดติด ติดติดค่ะ
ถุงเท้าไหนลายไหนที่แตกต่างจากรูปอื่นคะ
พี่ค่ะเพราะว่ามันมีขีดติดติดติดตรงนี้ค่ะเราดูมันเป็นติดติดติด
ค่ะ ส่วนนกฮูกข้อที่32
คงอาจจะไม่มีตรงนี้
ไม่มีกิ่งไม้ใช่ไหมคะ
เพราะว่ามันอยู่ตรงกิ่งไม้ของต้นไม้
ส่วนมะม่วงเป็นไงคะ
มะม่วงอันนี้มันเหมือนมะละกอ อันนี้เพราะว่ามัน เหลือ เม็ดเยอะ
โอเค
อันนี้
มีดนะคะมีด
อันนี้ อันนี้
ต้องดูดีๆค่ะไม่ใช่นะคะไม่ใช่รูปนั้นนะ
อันนี้ อันนี้ค่ะ
โอเคเพราะมีจุดอยู่ตรง ข้างล่างใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
รูปต่อไป
อัน
เกี่ยวกับรูปทรง
นี้ค่ะ อัน
ก็ไม่มีรูปดาวใช่ไหมคะ
นี้ ค่ะ
เด็กๆดูทันไหมนะ
อัน นี้
รูปไหนคะ ต่างเพราะยังไงคะ
เอาว่ามันมีหัวใจอันนี้มันมีแล้ว
เอามีหัวใจ มีสี่เหลี่ยมข้อที่39ค่ะ
อันนี้ค่ะ
เพราะอะไรคะ
เพราะว่ามันน่ะ มีตรงนี้โค้งค่ะตรงนี้มันแหลม
ไม่ว่าไม่น่าใช่นะคะ
ใช่ค่ะ
นี่น่าจะรูปที่2นะคะรูปที่2น่าจะผิดนะ ดูสิคะอันนี้เหลี่ยมอยู่ข้างล่างอันนี้เหลี่ยมอยู่บนนี่เหลี่ยมอยู่ล่างเหลี่ยมอยู่ล่างเห็นไหมคะ
ไม่ใช่ได้ดี อันนี้ค่ะ
ข้อ40ค่ะ
อัน นี้ค่ะเพราะว่ามัน อันนี้มา มัน
ข้อนี้น่าจะผิดนะฮารุผิด2ข้อแล้วนะคะ
มา อันนี้
ใช่ค่ะ ต้องเป็นรูปที่รูปแรก
ใช่ไหมมาชี บาด้วยชีบา
ตอนนี้เป็นการ
ว้าวว้าววันนี้เก็บไว้ใส่แฟ้มมา
โยงเส้น โอเค โยงเส้นค่ะ
เหมือนแฟ้มมาลี
แมว ภาษาอังกฤษว่าไงคะ
แคท
cat C A T cat แมว
elephant
E L E P H A N T elephant ช้าง P I G pig หมู
pig หมูตัวอ้วน
F I S H fish ปลา
จ้ะ
D U C K duck เป็ด
ไปแต่แม่
butterfly B U T T
เก็บใส่แฟ้มเลย อันนี้หนูชอบ อันนี้หนู ก็ชอบ
E R F
แต่เก็บ
L Y butterfly ผีเสื้อ
ไม่รู้ถ้าอะไร
ตอนนี้ใส่เครื่องหมาย
ให้น้องมา
ใส่เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่านะคะ ตรงนี้พี่รู้จะสับสนไหมนะ ปากก็ต้องไปอยู่ทางมากกว่าถูกต้อง
มากกว่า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 แบบ
2เท่ากับ2
มียำมียำมี
8 มากกว่า 3ถูกต้องค่ะ
ยำ
ข้อ5ค่ะ
สีวาลีวาลีบลีลีลี
4 น้อยกว่า 5 6น้อยกว่า 9 8 เท่ากับ8
ลีลี ลี นินยลียลียลี
7 น้อยกว่า 6 9 เท่าไหร่คะ
ลี ลี ลีลี
9น้อยกว่า10 1 น้อยกว่า 7
ทีสลีบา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 
โอ้ตามไม่ทันเลยทำไวมาก
ลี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 เดยฟี ฮีฮีฮี ฮีฮี
แม่คอยดูว่าทำถูกไหม
ที ไฟ
โอเคค่ะ ถูกต้องทุกข้อเลยค่ะ
เย่เย่เย่
อันนี้
เย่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 
ง่ายสุดเลย นับรูปภาพ
เย่
นับรูปภาพ แล้วก็ให้วงกลมว่า
โอ๊ยทำไม
จำนวนมีเท่าไหร่ อ่ะ ไม่รู้ รีบทำเลยค่ะ จะจบแล้ว
ทำไมไม่ผิดแต่แบบเหมือนเยอะแยะเลย
มีกี่รูปคะจระเข้ ไม่ใช่จระเข้ไดโนเสาร์
อันนี้เลอะเทะได้พี่ไม่เอา
ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์มีกี่รูปคะ
ที่โซเลีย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 
วงกลมเลยค่ะ 2 นับด้วยนับด้วยให้นับให้เพื่อนดูด้วย
One two one two three four five six seven eight
two อ่ะ two ชมพู่ค่ะ โอเค eight 8
One two three four five six seven eight nine
โอเค
One two three
สตรอเบอรี่ค่ะ
หนึ่งสองสามสี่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 
โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว
อันนี้หนูไม่เอาหนูให้น้องมา วันนี้หนูทำ
ไปฝึกหัดเสร็จแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะดูขอตัวลาไปเล่นกันนะ
บ๊ายบายค่ะ